ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคสร้าง พระพิฆเนศวรนั่งบัลลังก์ประทานพรสำเร็จ หน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง สิบสอง เมตร ประดิษฐาน ณ สำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดพรหมธรรมนิมิตบางซื่อ ตำบล ด่านทับตะโก อำเภอ จอมบึง จังหวัดราชบุรี เจ้าภาพฐานผู้สมทบทุนสร้างองค์พระพิฆเนศวร จะได้บรรจุแผ่นดวงเสริมบารมีโภคทรัพย์ ตามชื่อวันเดือนปีเกิดของท่าน พร้อมดอกไม้มงคล เก้า ชนิด ลงในฐานที่สร้างองค์พระพิฆเนศวร ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ และการสนับสนุนเกื้อกูล เป็นมหาบุญกุศลอันสูงส่ง เพื่อเป็นรากฐานที่มั่นคงของชีวิต ทั้งอาชีพการงาน การดำเนินชีวิต ตลอดจนหวังสิ่งใดได้สมดังปรารถนาทุกประการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก